อันนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆพวกไฟทอปธอร่านะครับหรือลักษณะของผลจะออกสีดำ หรือพอนานเข้าก็จะแห้งเหี่ยวไปถูกต้องไหมครับแต่หลังจากใช้แล้วผลมันสามารถที่จะโตได้ ขยายได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือผลของโกโก้ที่ได้ใช้สมายพัทหนึ่ง สอง สามมาฉีดพ่นแค่ครั้งเดียว
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว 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 ลองใช้ไม่สูญเปล่า ยืดใหญ่ยาว โตได้ทันที
สวัสดีครับรายการวาไรตี้ยิ้ม ช่อง Nature Interfarm จะพาทุกท่านไปพบปะช่วงทำเกษตรดีมีกำไรใส่ใจกลุ่มเกษตรกรทุกพื้นที่ทั่วทุกภาค อย่าลืมนะครับหลังจากติดตามแล้วนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนหรือญาติพี่น้องและติดตามเทปต่อไปครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้รายการเกษตรยิ้ม ได้ออกมาพบปะพี่น้องเกษตรกรอยู่เขตของ เมืองที่มีภูเขาเยอะที่สุดเมืองที่น่าอยู่ที่สุดก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์เขตของอำเภอหล่มเก่าครับ วันนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นไกด์ไลน์ นำพาพี่น้องเกษตรกรมาพบปะกับสวนโกโก้นะครับ ก่อนใช้เขาบอกปัญหาเยอะแต่หลังใช้แล้ว สิ่งที่เห็นครับตอนนี้ใบโกโก้สวยงามเหลือเกินนะครับ พวกโรคแมลงแทบไม่มี ผมพูดคนเดียวมันเหมือนกับชงเรื่องชงเองกินเองวันนี้เราต้องไปพบปะเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงครับเชิญด้านนี้ครับ ครับถามเจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นผู้นำที่ได้นำสินค้าเกษตรสมัยพัฒน์หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขตอำเภออะไรครับ
เขตอำเภอหล่มเก่าค่ะ
ลมเก่าจังหวัด
ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ ได้นำมาใช้นานยัง
ได้นำมาใช้ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะอาจารย์
ยังไม่ถึงเดือน ก่อนหน้านั้นเห็นพูดกันเหลือเกินว่ามันเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
ใช่ค่ะอาจารย์
แต่วันนี้เรายังไม่เชื่อนะครับเราต้องไปถามจากปากของเกษตรกรตัวจริงก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นอันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
เห็นโอ้โหรูปหล่อเหลือเกินเนาะสูงใกล้เคียงกันนะครับชื่อครับที่อยู่ครับ
ชื่อ ผมชื่อวุฒิศักดิ์นนท์น้องครับชื่อเล่นชื่อวุฒิครับ
ชื่อวุฒินะครับ ปลูกโกโก้ พื้นที่ที่เราปลูกเรายืนอยู่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
โอ้ตัวนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่เคยปลูก
พันสามสิบต้นครับ
เคยปลูกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
สิบไร่ไร่ละ
ไร่ละหนึ่งพันสามสิบต้นครับ
หมายถึงว่าไร่ละหนึ่งร้อย
ไร่ละหนึ่งร้อยต้น
แสดงว่าสิบไร่ปลูกไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยต้นปลูกเกินไปประมาณสักสิบต้น
ครับ สาม สามสิบต้นครับ
สามสิบต้นต่อหนึ่งไร่หมายถึงว่าเกินไปนะครับ
เกิน
เป็นพันธุ์อะไรครับ
เป็น อันชุมพรหนึ่งครับ
ชุมพรหนึ่งเนาะ ก่อนหน้านั้นมีไอเดียมีความรู้สึกยังไงถึงได้นำโกโก้มาปลูกครับทั้งที่บ้านเราไม่เคยปลูกเลย
เออเปิดดูทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วเจอพบที่ ทางโทรศัพท์ก็เลยทดลอง
ครับ
ศึกษาดู
ทดลองสาดู
ครับศึกษาดูถึง ถึงรู้ว่าต้นพันธุ์มาจากไหนแล้วก็อืม
มาจากไหนเนาะ ได้นำมาลงดินพื้นที่สิบไร่นี้กี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปีสี่เดือนแล้วครับ
ปีสี่เดือนแล้วปกติพันธุ์นี้ต้องออกลูกติดผลกี่เดือนครับ
สองปี
สองปีเนาะ
สองปี
เหลือเวลาอีกประมาณไม่เกินหกเดือน
ใช่
ก่อนหน้านั้นเห็นบอกว่าพบ และก็เจอปัญหาเยอะปัญหาอะไรครับ
ใบมันจะหงิกงอ ใบแข็งๆแมลง
ใบหงิกงอใบแข็ง
ใบแข็ง
เคยปรึกษาคนที่นำมาไอ้พวกต้นพันธุ์มาส่งเราไหมปรึกษาเขาไหม
ปรึกษาเหมือนกันครับ
เขาบอกแก้ไขยังไง
ก็ฉีดแค่ฮอร์โมน
ฉีดแค่ฮอร์โมน
ฉีดเยอะไปครับ
ก็ยังไม่หาย
ก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม เป็นอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ท้อไหม
ก็ไม่ท้อนะครับก็ศึกษาดูตัวยามาเรื่อยครับจนพบตัวนี้
ต้องศึกษาดูตัวยามาเรื่อย
ครับ
จนกระทั่งได้มาพบปะเจอเจอ เป็นสินค้าเกษตรของ บริษัทเนเจอร์อินเตอร์ฟาร์มก็คือสมายพัทหนึ่งสองสามถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แรกๆเชื่อเขาหรือเปล่าเขามาพูดโน้มน้าวเราเชื่อเขาไหม
ก็ก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ครับ
ไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเคยลองมาหลายยี่ห้อแล้ว
ใช่ครับ
ไม่เคยประสบผลสำเร็จสักที
ครับ
ที่เจอนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับก็คือพวกแมลงและก็โรค แมลงผมว่าน่าจะเป็นพวกแมงค่อม
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับแล้วก็โรคก็โรคพวกไฟทอปธอร่าหรือลักษณะของพวกกิ่งก้านมันจะเน่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ผมผมเพิ่งฉีดได้ครั้งเดียวครับได้
ครั้งเดียว
ครับ
กี่วันแล้วครับกี่วันแล้ว
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อาทิตย์เดียวเป็นไปได้ยังไงครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยใช้ตัวไหนฉีดครับขออนุญาตนะฮะก็คือสมาย พลัสหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ครับ
เอออันนี้ผมใส่
ยี่สิบซีซี
ใส่ ครับยี่สิบ
อันนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆพวกไฟทอปธอร่านะครับหรือลักษณะของผลจะออกสีดำ หรือพอนานเข้าก็จะแห้งเหี่ยวไปถูกต้องไหมครับแต่หลังจากใช้แล้วผลมันสามารถที่จะโตได้ ขยายได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือผลของโกโก้ที่ได้ใช้สมายพัทหนึ่งสองสามมาฉีดพ่นแค่ครั้งเดียว ครั้งที่สองเจ้าของสวนตามแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสมายพลัสก็คือโตทันใจยืดใหญ่ยาวแน่นอนครับ เดี๋ยวอีกสักหกเดือนนะครับหรือสองปีผ่านไปนี่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าโกโก้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นเนี่ยสามารถทำเงินให้เจ้าของสวนได้ เดือนหลายตังค์เนาะโลละสามสิบสองบาท หรือเท่าไหร่นะที่เขาประกันไว้
ประกันไว้สิบบาท
ประกันไว้สิบบาทนะครับอย่างน้อยถ้าเก็บได้เดือนละตันก็โอเคเนาะนะครับหรือมากกว่าสองตันขึ้นไปนะครับเพราะเขาสามารถเอาไปแปรรูปได้ ดีใจด้วยครับกับเจ้าของสวนโกโก้ที่ทำให้ ทุกอย่างเริ่มฟื้นคืนตัวขึ้นมานะครับ ฝากไว้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ สมายพัด ยืดใหญ่ยาวเย้
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่า ยืดใหญ่ยาว โตได้ทันที